นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ สี่สิบแปด ในยามค่ำคืน กลางดึกเงียบสงัด หญิงชรายืนมองแสงจันทร์อยู่ข้างเคลียกับระวิ ที่มองถังไม้โอ๊กตั้งวางใส่นมสมุนไพร สารพัดประโยชน์เพื่อบำรุงผิวกายหญิงสาว ที่ก้าวเข้าไปแช่ในถัง ถูกการดาขัดผิวด้วยใยกับน้ำผึ้ง โซล่าอาบน้ำขัดผิวท่ามกลางแสงจันทร์ ทำไมต้องแสงจันทร์ด้วยล่ะคะ เคลียเอ่ยถามหญิงชราที่ฉีกยิ้ม โบราณท่านถือว่าการอาบแสงจันทร์เป็นการดี ช่วยให้ร่างกายสะอาดผุดพอง ผิวสวยและสร้างราศี ว้าว แสงจันทร์มีคุณค่ามากขนาดนั้น ทำไมผู้หญิงไม่นิยมอาบ ระวิถามต่ออย่างข้องใจ มันไม่ได้ทำกันง่ายๆ และต้องเป็นพระจันทร์ที่เต็มดวง ยิ่งช่วงเที่ยงคืนแบบนี้ยิ่งดีใหญ่ สิริมงคลเข้าตัว น่าอิจฉาคุณไอนะคะ ที่มีเจ้าสาวสวยขนาดนี้ ระวิกอดอกอมยิ้ม ย่าเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเด็กแก่แดดตอนกลายเป็นเจ้าสาวแล้ว จะงามแค่ไหน <laughs> คุณย่า เคลียร์จับแขนกอดสุรีอย่างอบอุ่น โอ๊ย เจ็บ เสียงโซล่ากัดฟันร้องรั่น เมื่อการดาขัดผิวเธอแทบถลอก ระวิเดินเข้าไปช่วยขัดนิ้วให้โซล่าที่หัวเราะลั่น ก่อนจะถูกการดาเอาผมเธอไปหมักทำทรีทเมนต์ ชนิดแปลงโฉม ไอเดินขึ้นบันไดมาในชุดนอน ถือไฟฉายส่องมองบุคคลที่ยืนหาปากกว้างอยู่ที่หัวบันได พี่โอ๊ค พรุ่งนี้ตื่นเช้ายังไม่นอนอีกหรือไง ครึ่งวันเช้าต้องเตรียมงานอีกเยอะ ต้อนรับนายอำเภออีก ทำเป็นไม่หลับไม่นอน แอบย่องไปหาเจ้าสาวมาใช่ไหม โอ๊คจับไหล่เดินไปนั่งบนเตียง เปล่าสักหน่อย แค่ตื่นเต้น ไปดูสถานที่ไว้ก่อนจะได้ไม่เขินไง งานแรกนะพี่ ผมก็หวั่นไหวเป็นธรรมดา เออ รู้ ก็เข้าใจ แต่นี่เวอร์เกิน นอนเถอะ ฝันดี โอ๊คโน้มตัวลงนอนปิดไฟ ฝันดีโซล่า เฮ้ย ฉันเป็นคนบอกแกนะ ก็ผมอยากบอกแฟนผมอ่ะ เออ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  ตามใจ นอนดีกว่าง่วงชะมัด ครับ ฝันดี สิ้นเสียงการสนทนา ทุกอย่างเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้องรับกันเป็นทอดๆ เช้าวันรุ่งขึ้น มีเสียงเพลงงานบุญตามฉบับแบบไทยดั้งเดิม แต่เช้าตรู่จากลำโพงหน้างาน ตั้งแต่ทางเข้าไร่ไปยันท้ายไร่ มีซุ้มเวทีจัดแต่งอย่างอลังการ โต๊ะมากมายยกมาตั้งเรียงเรียบร้อย ทุกคนยังคงใส่ชุดลำลองธรรมดา เพื่อเตรียมยกของจัดแจงงานแต่ง ระวิกับเคลียร์ช่วยกันยกโต๊ะมารองรับเตรียมพิธีรดน้ำสังบนเวที โต๊ะอาหารเรียงชิดกันเป็นแนวยาว คลุมผ้าสีขาวตามฉบับภัตตาคาร โอ๊คเดินตรวจดูความเรียบร้อย และนัดพบกับบอดี้การ์ดให้คอยคุ้มกันอย่างเข้มงวด พีตัดต้นกล้วย ตั้งไว้ข้างซุ้มตามพิธีตรงทางขึ้นบันไดบ้านพัก การดาวิ่งลงจากบ้านพัก เธอสวมชุดราตรีสีชมพูเกาะอกยาว รองเท้าส้นสูง เก็บผมรวบขึ้น ใบหน้าแต่งแต้มสีสันสวยเด่น เดินมาจับไหล่พีที่ยืนจัดต้นกล้วยอยู่ที่ทางขึ้น นายอำเภอใกล้จะมาแล้วทุกคน ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วค่ะ การดาประกาศเสียงดัง ทุกคนรีบแยกย้ายกันไปทันที ระวีกับเคลียร์จัดของเสร็จ รีบเดินกลับไปเรือนแก้ว โอ๊กเดินเข้ามาหาการดากับพี เดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับ พีบอกก่อนวิ่งออกไป ช่วงเช้าจะทำพิธีมั่นกับจดทะเบียน ช่วงบ่ายกินเลี้ยงแล้วก็รดน้ำสัง ตกดึกเข้าหอ จบค่ะ การดาแนะนำโครงการให้โอ๊กฟัง นี่กี่โมงแล้ว แปดโมงยี่สิบค่ะ อีกสักพักแขกคนสำคัญจะมา ดาต้องปลีกตัวไปรับก่อน นายอำเภอมาเก้าโมง ฝากท่านประธานรับนายอำเภอด้วยนะคะ ตกลง ผมจะรีบไปแต่งตัว ไอ้แต่งตัวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ ดาผูกหูกระต่ายขึ้นไปยันกระเดือก ไม่รู้หายใจออกหรือเปล่า ฝากบอสของดาด้วยนะคะ การดาฉีกยิ้มก่อนจะก้มหัวย่อตัวอย่างขำขัน เดินจ้ำอ้าวออกไปอย่างสุขใจ บ้านพักถูกปิดฝาผนังเพื่อเป็นห้องหอ กระโจมกันแดดตั้งวางอยู่ด้านหน้าเพื่อทำพิธีจดทะเบียน พื้นพรมยกสูงกว่าที่นั่งธรรมดา พื้นไม้ถูกทับด้วยพรมสีเขียว แต่ที่พื้นตรงกลางหน้าห้องมีพรมสีแดงยกสูง มีโซฟาวางอยู่ข้างโต๊ะไม้สักยาว โอ๊กยืนผูกเนคไทสวมสูทดำ ทำผมอยู่หน้ากระจก เหล่มองไอซ์ที่ยืนมองช่วงที่เขากำลังทำผมอยู่ ตื่นเต้นไหมเจ้าไอซ์ โอ๊กจับบ่าไอซ์จนเขาสะดุ้งโหยง ทำโอ๊กหัวเราะเบาๆ สุดๆเลยพี่ ดีใจจะทำอะไรไม่ถูก ผมต้องทำอะไรต่อ ไอซ์บอกหน้าตาตื่นจนเหงื่อออก ทำเอาช่างแต่งหน้าเกหนุ่มต้องคอยเช็ดหน้าให้ตลอด เดี๋ยวออกไปรับนายอำเภอด้วยกัน พร้อมนะ พร้อมอยู่แล้ว ไอซ์ฉีกยิ้มกว้างอย่างมีความสุข โอ๊กมองน้องชายที่อารมณ์ดีเกินเหตุ ทำให้เขานึกถึงเรื่องของตนเอง เรื่องระหว่างเขากับเลขาของเขาเอง การดายืนอยู่หน้าเรือนไม้ตรงด้านล่าง พอด้านบนกำลังคึกคัก เตรียมของอย่างชุลมุน เด็กน้อยสวมมงกุฎดอกไม้ไว้บนหัว เธอสวมชุดสีขาวสายเดี่ยว รองเท้าแก้ว ผมหยิกมัดสองข้าง สวมถุงมือลูกไม้ เดินมายืนข้างการดาด้วยรอยยิ้ม เจ้าสาวเป็นยังไงบ้างคะ ต้องสวยอยู่แล้วชะเอม การดานั่งลงจับแก้มของเด็กน้อยด้วยรอยยิ้ม จนพีวิ่งเข้ามาหา เขาสวมสูทไม่มีเนคไทสีเทา แต่ดูดีตามฉบับผู้จัดการบริษัท การดายืนขึ้นมองพีก่อนมองรถตู้สีดำที่เปิดประตูทั้งสองออกอย่างรวดเร็วโดยไม่รอคนขับ การดาฉีกยิ้มยกมือไหว้แขกคนสำคัญที่ก้าวลงมาทีละคน เช่นเดียวกับพีและเด็กน้อยที่ไหว้ต้อนรับ สวัสดีครับพ่อเลี้ยง พีทักทายชายวัยกลางคนที่สวมสูทสีดำ เอามือล้วงกระเป๋าอย่างสุขุม อดิศักดิ์ฉีกยิ้มมองเด็กน้อยอย่างเอ็นดู ที่ยื่นพวงมาลัยให้แล้วหันไปมองพี